Mu-X Panda กับชุดสเกิร์ตรอบคันคันนี้หล่อแค่ไหนไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแนนอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ปากเกร็ดกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ แนนนำเจ้าแพนด้าคันนี้มาให้พี่ๆดูกันสำหรับคันนี้รุ่นรถ Mu-X Phantom นะคะสำหรับเครื่องก็เป็นเครื่อง สามพัน ค่ะ ขับ สอง ราคาตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับสีขาวมุกแบบนี้เพิ่มอีก หมื่นสองพัน ก็เป็น หนึ่งห้าหกสาม นะคะสำหรับคันตรงนี้ลูกค้าจะแต่งชุดแต่งรอบคันแล้วก็ wrap หลังคามาด้วย เดี๋ยวแนนพาไปดูค่ะสำหรับคันนี้สวยงามแค่ไหน และพิเศษก็คือมีเคลือบเซรามิกด้วยนะคะสำหรับคันนี้ไปดูกันค่ะ เริ่มตรงด้านหน้าค่ะสำหรับคันนี้เด่นชัด ด้านบนตรงฝากระโปรงนะคะ อันนี้ที่มากับชุดสเกิร์ตเลยก็คืออักษรตรงฝากระโปรงนะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นอักษรคำว่า Employer นะคะสำหรับชุดสเกิร์ตชุดนี้ก็เป็นเหมือนโลโก้ของชุดสเกิร์ตชุดนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ได้มากับชุดสเกิร์ตที่ลูกค้าเพิ่มเติมมานะคะ แล้วก็ถัดลงมาครอบกระจังหน้าค่ะ ครอบกระจังหน้าตรงนี้นะคะ จะแบ่งเป็นสี่ชิ้นค่ะ จะมีชิ้นบนตรงนี้แล้วก็สองชิ้นนี้แล้วก็ชิ้นนี้ค่ะ ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ อันนี้ก็มาพร้อมกับชุดสเกิร์ตเซตนี้ด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับกระจังหน้าตรงนี้พอใส่แล้วมันดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ ถัดลงมาชิ้นงานก็คือชิ้นสเกิร์ตของเราเลยสำหรับสเกิร์ตเซตนี้นะต้องบอกว่าเป็นหน้าใหญ่ของแบรนด์คาโต้นะคะ ตรงนี้มีตัดในส่วนของสีดำเงามาให้ แล้วก็มีคลิปสีแดงเพิ่มเติมเข้ามาด้านหน้า ใส่แล้วดูดุมากๆนะคะ แต่ก็ยังคงความสปอร์ตสำหรับตัวรถเอาไว้นะคะสำหรับสเกิร์ตชุดนี้นะด้านหน้าตรงนี้นะคะ ในส่วนของเซ็นเซอร์ต่างๆ ตัวท็อปก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าสี่จุดมาให้เหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปในส่วนของด้านข้างของตัวรถกันบ้างค่ะ มาที่ด้านข้างของตัวรถสำหรับที่มากับชุดสเกิร์ตชุดนี้นะ ก็คือคิ้วล้อตรงนี้ค่ะ คิ้วล้อตรงนี้อยู่ที่ขนาด สาม นิ้วนะคะ แล้วก็เป็นสีดำเงานะคะ ก็เหมือนกับด้านหน้าด้านหลังเลย คุมโทนเป็นสีดำเงาหมดทุกชิ้นงานนะคะสำหรับสเกิร์ตเซตนี้แล้วก็ตรงนี้ก็บวกกับตัว Phantom เนาะตัวล้อก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ ขนาดไซส์ตัวล้อจะอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้ว แล้วก็ในส่วนของยางก็จะได้ยาง Bridgestone มาแล้วนะคะมาที่ตรงบันไดกันบ้างค่ะ ตรงนี้ก็เป็นครอบบันไดนะคะสำหรับชุดคาโต้พิเศษก็จะมีไฟทับทิมด้านข้างตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ก็คือแบบดูตัดกับสีดำแล้วก็ชิ้นงานจะเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือสีขาวมุกแบบนี้นะ ดูสวยมากจริงๆ ถัดขึ้นไปกับประตูค่ะกับประตูตรงนี้ก็คุมโทนเหมือนเดิมเป็นสีดำแดงแบบนี้นะคะ มีอักษรคำว่า Mu-X แล้วก็ชื่อแบรนด์ของสเกิร์ตก็เป็นคาโต้ตรงนี้นะคะ โอเค ในส่วนของเบ้ามือต่างๆ ตรงนี้นะ แนนจัดแถมให้กับลูกค้านะคะ ก็เข้ากันกับชุดสเกิร์ตที่ลูกค้าติดมาเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปที่ด้านหลังของตัวรถกันค่ะ ทีนี้มาด้านหลังของคันนี้เริ่มตั้งแต่ด้านบนชิ้นบนสุดตรงนี้สปอยเลอร์ที่มากับสเกิร์ตเซตนี้นะคะ สปอยเลอร์ของแบรนด์คาโต้ก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ ชิ้นงานก็ไม่ได้ยื่นออกมาจากตัวรถเยอะนะคะ ตรงนี้ตัดรับกันมาสำหรับคาดเอวมีไฟตรงนี้ค่ะ คาดเอวชิ้นนี้เป็นชิ้นใหญ่นะคะ แล้วก็ครอบในส่วนของอักษรคำว่า isuzu ด้านหลังไปเลยนะคะ ตรงนี้เป็นไฟหรี่และไฟเบรกให้กับพี่ๆนะคะ ถัดลงมาค่ะกันรอยท้ายตรงนี้นะคะ ตรงนี้ต้องบอกว่าไม่เหมือนกับแบรนด์อื่นๆ และสำหรับตัวคาโต้กันรอยท้ายตรงนี้จะมีลูกเล่น จะเป็นตัวอะคริลิกนะคะ จะไม่เหมือนไฟเบอร์เหมือนของแบรนด์อื่นๆเนาะ ตัวนี้เป็นอะคริลิกแล้วก็มีดำเงาตรงนี้มาให้ แล้วก็มีขอบตรงนี้ค่ะ เป็นสีแดง เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น มีคำว่า Mu-x Carto ตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ โอเค ถัดลงมาอีกชิ้นหนึ่งก็คือไฮไลท์ของเราก็เป็นสเกิร์ตหลัง ตรงนี้นะสวยมากๆ แล้วก็ดุมากๆสำหรับสเกิร์ตหลังก็คุมโทนเป็นสีดำเงา เช่นเดิมเลยสำหรับตัวคาโต้ของเรานะคะ ตรงนี้มีท่อหลอก ให้กับพี่ๆสองฝั่งนะคะ อ่าแล้วก็มีเว้าในส่วนของไฟถอยต่างๆมาให้ เว้าเซ็นเซอร์ต่างๆมาให้ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้มีไฟทับทิมมาให้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในของคันนี้กันบ้างค่ะ โอเคค่ะสำหรับภายในของคันนี้นะ ต้องบอกว่าลูกค้าไม่ได้เพิ่มเติมอะไรเข้ามานะคะ มีก็คือในส่วนของตัวพรม หก ดี ค่ะ พรม หก ดี ตรงนี้ลูกค้าเลือกเป็นพรม หก ดี สีดำแบบนี้จะเป็นของ Ultimate นะคะ ตัวพรมตัวนี้ค่ะ นอกจากด้านนอกของเราเป็นคุมโทนเป็นดำแดงแล้วเนาะ ในส่วนของภายในตัวรถก็ยังคงคุมโทนเป็นดำแดงเช่นกันค่ะ ตัวพรมก็จะเป็นสีดำตัดด้วยด้ายสีแดงแบบนี้นะ ด้านในก็สปอร์ต ด้านนอกก็สปอร์ตเนาะสำหรับคันนี้ โอเค แล้วก็สำหรับตัวพรมนะพี่ๆสำหรับเดือนนี้แนนจัดโปรแถมพรม หก ดี แบบนี้ให้กับพี่ๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของกล้องบันทึกหน้ารถต่างๆ อันนี้มีมาให้ครบนะคะ แล้วก็ในส่วนของคิ้วกันสาดที่บอกเลยเมื่อกี้กันรอยชายประตู แล้วก็พวกอ่าเบ้ามือกันรอยอะไรเงี้ยมีแถมให้ทุกคันนะคะ แล้วก็ภายในคันนี้สำหรับตัวแฟนทอมก็จะเป็นสีดำเนาะอ่าตัวเบาะเป็นสีดำคูแม็กอีกหนึ่งชิ้นสำหรับภายในของตัวรถก็คือตัวสครับเพจกันรอยทั้ง สี่ ประตูนะคะ อันนี้ก็มาจากแบรนด์คาโต้ที่มากับชุดสเกิร์ตชุดนี้เลยนะคะ ก็คุมโทนเป็นดำแดงเหมือนเดิมนะ มีอักษรคำว่า Mu-x Carto เหมือนเดิม ชิ้นงานก็เป็นชิ้นงานคล้ายๆกับตัวกันรอยท้ายด้านหลังนะคะ เป็นอะคริลิกแต่ตัวนี้เป็นสีเงาเงามาให้นะคะ ก็ดูพรีเมียมมากๆเลย สำหรับคันนี้ก็จะเป็นแพนด้าไปไม่ได้นะคะ ถ้าสมมุติไม่มีตัว wrap หลังคาแบบนี้เข้ามา คันนี้นะคะพี่เบนซ์กับพี่ทิพย์ก็เลือก wrap หลังคาครึ่งคัน แล้วก็ wrap ในส่วนของหูกระจกตรงนี้เข้ามาด้วยนะคะ ก็เป็นสีดำเงาแบบนี้ให้ครึ่งคันนะคะ แล้วก็สำหรับตรงนี้นะแนนจะแจ้งโจทย์สองสีให้กับพี่ๆด้วยนะ ถ้าสมมุติว่าลูกค้า wrap หลังคาครึ่งคันแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ลูกค้าเพิ่มเติมมาก็เคลือบเซรามิกเข้ามาด้วยนะคะ เซรามิกตัวนี้ก็เงาเงากันไปเลย อันนี้ก็ดูแลให้ลูกค้านะคะ ตัวสเกิร์ตเซตนี้ทั้งหมดเมื่อกี้ที่แนน พาพี่ๆดูรีวิวรอบคันนะคะ ราคาของชุดสเกิร์ตเซตนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ แล้วก็หลังคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะคะ เคลือบเซรามิกที่ลูกค้าเลือกเข้ามาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ในส่วนของเคลือบเซรามิกตรงนี้ลูกค้าจะได้เคลือบทั้งหมด สาม ครั้งนะคะ รับประกันให้ลูกค้า หนึ่ง ปีนะคะสำหรับพี่ๆที่สนใจรถ isuzu ไม่ว่าจะเป็น D-Max หรือ Mu-X สามารถทักสอบถามแนนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง ค่ะ แปดเก้าสี่ เจ็ดหกหกหก โทรหาแนนหรือว่า add ไลน์เบอร์นี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เพจ Facebook ของแนนค่ะ ชื่อว่าแนนอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนะคะสำหรับวันนี้ค่ะแนนขอตัวไปเตรียมตัวส่งมอบให้กับครอบครัวพี่เบนซ์แล้วก็พี่ทิพย์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ